สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้อง สปป.ลาว พี่น้องกัมพูชา และพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ พี่น้องชาวลาหู่เลยนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2564 วันนี้ผมจะมีข่าวอยู่สองข่าวนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ข่าวที่ 1 นะครับ วันนี้นะครับ รัฐมนตรีอาเซียนนะครับ ก็ตั้งนักการทูตจากประเทศบรูไนนะครับ ให้เป็นทูตพิเศษประจำอาเซียนนะครับ และมาประจำการที่พม่านะครับ ข่าวที่ 2 นะครับ วันนี้อังกฤษเจ้าปัญหานะครับ ที่ทำให้รัฐต่างๆ ของพี่น้องชาวกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ หรือว่าพี่น้องชาติพันธุ์ของเรานะครับ ต้องตกอยู่ภายใต้การนำของพม่านะครับ วันนี้ก็ได้รับสถานะให้เป็นคู่เจรจากับอาเซียนนะครับ ประเทศอังกฤษนะครับ ก็เลยเป็นคู่เจรจากับอาเซียนนะครับ เพราะว่าเป็นต้นตอและเป็นเจ้าปัญหานะครับ ที่ทำให้พี่น้องชาติพันธุ์ของเรานะครับ ที่ได้ไปตกอยู่ภายใต้การนำของกองทัพพม่า ก็เพราะอังกฤษนี่แหละครับ ที่ไม่ยอมให้พี่น้องชาติพันธุ์เจ้าของพื้นที่รัฐต่างๆ นะครับ ไม่ยอมให้แยกตัวออกไปเป็นเอกราชนะครับ ให้อยู่รวมกับทั้งหมดนะครับ ให้อยู่รวมกับพม่านะครับ ก็เวลาต่อมาก็ได้สูญเสียการปกครองนะครับ ให้กับพม่านะครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะปกครองตัวเองได้นะครับ สำหรับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ของเรานะครับ ครับพี่น้องครับ ก็มาดูข่าวที่ 1 กันก่อนนะครับ วันนี้นะครับ รัฐมนตรีอาเซียนได้ตั้งนักการทูตจากประเทศบรูไนนะครับ ให้เป็นทูตพิเศษอาเซียนนะครับ ให้ประจำที่ประเทศพม่านะครับ ไม่รู้ว่าทางพม่าจะยอมให้เข้าประเทศหรือเปล่านะครับ ทางกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายในประเทศพม่านะครับ จะยอมรับทูตพิเศษจากประเทศบรูไนหรือไม่นะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนะครับ ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เลิก ทูตพิเศษนะครับ จากประเทศบรูไนนะครับ ให้มาประจำการในประเทศพม่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าพม่าจะยอมให้เข้าประเทศหรือเปล่านะครับ นี้ก็ต้องรอดูผลงานกันต่อไปนะครับ ในการแถลงการณ์นะครับ ร่วมหลังการประชุมประจำปีของรัฐมนตรีต่างประเทศสมาคมอาเซียนแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระบุว่า ได้ตั้งนะครับ ทูตพิเศษนะครับ ก็เป็นตัวแทนจากประเทศบรูไนนะครับ ให้เข้ามาประจำการในประเทศพม่านะครับ เพื่อที่จะเจรจานะครับ หาทางออกให้กับพม่านะครับ นั่นก็คือกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ผู้ก่อการร้ายในประเทศพม่านะครับ ให้คืนประชาธิปไตยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ และคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน ให้มีการจัดเลือกตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ ก็รอดูผลงานกันต่อไปนะครับ อาเซียนตกอยู่ภายใต้แรงกดดันที่เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากนานาชาติให้ดำเนินการกับความรุนแรงและความไม่มั่นคงในพม่านะครับ เป็นประเทศสมาชิกอาเซียน ที่กองทัพได้เข้าโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของนางอองซานซูจี เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ และปราบปรามฝ่ายตรงข้ามอย่างหนัก บรรดารัฐมนตรีได้ย้ำถึงข้อกังวลของพวกเขา รวมถึงรายงานเกี่ยวกับความรุนแรงและการเสียชีวิต พวกเขาไม่ได้เรียกร้องการปล่อยตัวนักโทษการเมือง แต่กล่าวเพียงว่าพวกเขาได้ยินการเรียกร้องเสรีภาพ ซึ่งสะท้อนถึงความอ่อนไหวของประเด็นดังกล่าว และนโยบายการไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศสมาชิก และในการตัดสินใจของอาเซียนนะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับ รู้แล้วนะครับ อาเซียนไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่นักนะครับ บอกว่าเป็นเรื่องการเมืองภายในของประเทศนั้นๆนะครับ ก็ไม่มีใครมายุ่งกับพม่าสักเท่าไหร่นะครับ แถบอาเซียนของเรานะครับ ทั้งหมดก็มีอยู่ 10 ประเทศด้วยกันนะครับ พี่น้อง ทุกวันนี้ก็อาเซียนแทบจะไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเลยมาที่จะมากดดันพม่านะครับ เพราะว่าน่าจะเกรงกลัวอิทธิพลของจีนนะครับ ก็เลยไม่อยากที่จะมายุ่งกับพม่าสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าทางกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ จะยอมให้ทูตพิเศษจากประเทศบรูไนนะครับ เข้ามาประจำการอยู่ที่พม่าหรือไม่นะครับ พี่น้องครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ครับ ก็มาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับ วันนี้นะครับ อังกฤษเจ้าปัญหานะครับ ที่ทำให้เจ้าของรัฐต่างๆ นะครับ ต้องไปอยู่ร่วมกับประเทศพม่า และประเทศพม่าก็ยึดอำนาจการปกครองเอาไว้เพียงผู้เดียวนะครับ วันนี้ก็ได้รับสถานะเป็นคู่เจรจากับอาเซียนนะครับ ก็จะเป็นยังไงนะครับ เมื่ออังกฤษมาเป็นตัวกลางและเป็นตัวเจรจากับอาเซียนนะครับ อังกฤษได้รับสถานะคู่เจรจาของสมาคมอาเซียนนะครับ หรือว่าชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งเป็นอีกก้าวของอังกฤษนะครับ ในการสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นกับประเทศในทวีปเอเชีย หลังจากที่อังกฤษถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกยุโรปหรือ EU อังกฤษพยายามขอสถานะคู่เจรจาของอาเซียน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายนะครับ อันนี้ก็พยายามที่จะขอนะครับ แต่ทางอาเซียนนะครับ ก็ให้อังกฤษนะครับ เป็นคู่เจรจานะครับ เพื่อที่จะหาทางออกให้กับพม่านะครับ หลังจากที่ยึดอำนาจไปครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็ 6 เดือนกว่านะครับ พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ ก็ไม่ยอมรับนะครับ หลังจากที่พม่ายึดอำนาจไปนะครับ รู้ว่าอังกฤษจะมาช่วยไล่หรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นความหวังนะครับ ว่าอังกฤษจะมีบทบาทยังไงนะครับ หลังจากที่ได้รับนะครับ ได้รับว่าจะเป็นคู่เจรจากับอาเซียนนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยเกลี้ยกล่อมทางกบฏมินอ่องลายนะครับ ให้คืนอำนาจการปกครองให้กับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ ที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ อาเซียนกล่าวในความแถลงการณ์นะครับ หลังจากที่การประชุมสมาชิกครั้งล่าสุดว่าอาเซียนตกลงที่จะให้สถานะประเทศคู่เจรจาแก่สหราชอาณาจักร โดยมองว่าจากความสัมพันธ์กับอาเซียนและความร่วมมือในอดีตที่ผ่านมา และมีการมีส่วนร่วมกับอาเซียนเมื่อครั้งอังกฤษจะเป็นสมาชิก EU การที่อังกฤษได้รับสถานะประเทศคู่เจรจา ทำให้อังกฤษสามารถเข้ามาร่วมในการประชุมในระดับสูงของการประชุมสุดยอดอาเซียนต่อไปครับ รัฐบาลอังกฤษหวังว่าจะสามารถเข้ามาช่วยให้ความร่วมมือในทางปฏิบัติกับอาเซียนในประเด็นอื่นๆ ด้วย เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและเสรีภาพในภูมิภาค นอกจากนี้แล้วอังกฤษยังสมัครเข้าร่วมเป็น ภาคีความตกลงที่ควบคุมและก้าวหน้าสำหรับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจอีกเลยนะครับ ก็มีผลประโยชน์ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับอังกฤษนะครับ ไม่ได้มาช่วยด้วยมือเปล่านะครับ พี่น้องก็ต้องมีผลประโยชน์เช่นกันนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าอังกฤษเจ้าปัญหานะครับ จะมาช่วยทางพี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ ที่อยู่ในประเทศพม่าได้หรือไม่นะครับ ว่าต่อจากนี้ไปนะครับ อังกฤษก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับสำหรับในพื้นที่เอเชียหรือว่าอาเซียนของเรานะครับ และจะมาช่วยเจรจานะครับ กับกองทัพพม่าได้หรือไม่นะครับ ให้คืนอำนาจการปกครองให้กับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ ที่อยากที่จะมาเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ และประธานาธิบดีต้องมาจากการเลือกตั้งนะครับ ไม่ใช่มาจากการยึดอำนาจเหมือนทุกวันนี้นะครับ ที่กบฏมินอ่องหล่ายเข้ามายึดอำนาจตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ วันนี้ก็ 6 เดือนกว่านะครับ ก็ยังไม่ยอมคืนอำนาจการปกครองให้กับพี่น้องประชาชนแต่อย่างไรนะครับ แต่ในความหวังของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ของเรานะครับ เช่นพี่น้องชาวไทยใหญ่รัฐฉานของเรานะครับ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยง พี่น้องชาวลาหู่ และพี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ วันนี้ผมคิดว่าไม่อยากอยู่ภายใต้การนำของพม่าอีกต่อไปนะครับ อยากจะอยู่เป็นรัฐอิสระนะครับ และไม่อยากจะอยู่ภายใต้การนำของพม่าอีกต่อไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เพราะว่าระยะเวลา 70 กว่าปีครับพี่น้องครับ อยู่ภายใต้การนำของพม่า แต่ในรัฐของกองกำลังพี่น้องชาติพันธุ์ของเรานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะครับ และไม่ได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นแต่อย่างไรนะครับ และแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ในรัฐพม่า เช่น นครย่างกุ้ง เนปิดอว์ มัณฑะเลย์นะครับ ในรัฐของพม่ากลับเจริญรุ่งเรืองนะครับ พี่น้อง วันนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เทคโนโลยีก็ทันสมัยนะครับ ไปพัฒนาอยู่ในรัฐของตัวเองนะครับ แต่ในพื้นที่พี่น้องชาติพันธุ์ของเรานะครับ เช่นรัฐฉานก็มีอยู่ 55 จังหวัดนะครับ และในรัฐกะเหรี่ยงนะครับ และในพื้นที่รัฐอื่นๆนะครับ ก็ไม่ได้มีความเจริญรุ่งเรืองแต่อย่างไรนะครับ ถนนหนทางก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ พี่น้อง ไม่ได้พัฒนาอะไรมากนักนะครับ ระยะเวลา 70 กว่าปีนะครับ ที่กองทัพพม่าเข้ามายึดอำนาจไปจากพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ และไป ปกครองอยู่เพียงผู้เดียวนะครับ นั่นก็คือ มินอ่องลายนะครับ ณ เวลานี้นะครับ นี่ก็เป็นความหวังนะครับของพี่น้องชาวชาติพันธุ์ของเรานะครับ ที่อยากปกครองตัวเองแบบรัฐอิสระนะครับ ไม่อยากอยู่ภายใต้การนำของกองทัพพม่าอีกต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็นี่ก็เป็นความหวังเล็กๆนะครับ สำหรับพี่น้องชาวรัฐฉานและพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆนะครับ ก็น่าจะมีเป้าหมายอันเดียวกันนะครับ ก็คืออยากที่จะปกครองตัวเองนะครับ แบบรัฐอิสระนะครับ ก็จะเป็นไปได้หรือไม่มากแค่ไหนนะครับ ก็ลองรอติดตามกันต่อไปครับ พี่น้องครับ ครับ วันนี้ก็ผมจะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดไปหรือว่าพูดไม่ถูกใจพี่น้อง FC นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ